ฮิโรอีเหรอ
Another agent has joined your
อีดิ
ไปเลยเพื่อน
Last radio contact with Espinoza came from a parking garage close to the Shade Node.
ไหวป่ะ เพื่อน
ลงทำไมระ ระดับธรรมดาลงเพื่อ
Isaac has the location.
อืม โอ้ เอาดิเอาดิ เอา
An agent needs assistance.
ใครร่วงวะ
เนี่ยดอกเดียวแตกเลย กูเนี่ย
นี่ไง
ลูกซองไอ้เหี้ย
โอ้โอ้ แป๊บนึงเพื่อน เอาว่ะ ของจริงว่ะ รถระเบิด มาระเบิดอะไรตรงกูเนี่ย
โดนลูกซองไอ้เหี้ยเมื่อ กี้นี้
Serious trauma detected.
โอ้โห ชิบหายเลย ต้อง
ชุบดีๆชุบดีๆเดี๋ยวร่วง
กูคือตัวเองก่อนละ โคตรโหด นั่นแน่หลุยหลังเหรอหลุยหลังเหรอ โอ้ยเท่ skill อะไรวะโคตรโหดเลยว่ะ <laughs> ไหนต่อวะนี่เหรอ
อืม
เอาแล้วข้างหน้า ทีมงานคุณภาพภาพ เอาเลยอืมอืม มาทำหน้าที่ไงบ้างวะ talent เก็บ talent ไงวะ
มึงใช้ทาเลนอะไรอ่ะ
ไม่ใช่ เขียวอะไทเกอร์อะ เก็บ talent ไงวะ อืม
กูต้องหาเกาะมาใส่บ้างแล้วว่ะไอ้เหี้ยแม่งแม่งบางไปว่ะ
ใช่แล้วมึงไปยืนตรงนั้นเนี่ยนะไหวอ่ะเพื่อน
สายดันสายดัน
จริงว่ะ จริงว่ะ ดันของจริง ใส่แม็กที่โหลดไวมาเนี่ย เอาว่ะ ยืนแบบนิ่งๆเก็บของ
มีคนแทงกูไอ้เหี้ยอะไรไม่เห็นเหรอ
เอ่อ เอาเด็กอยู่ใกล้อ่ะอืมอืม เรียบร้อย
Hostile radio intercepted.
เอ้าไอ้เหี้ยกูไม่ลงด่านสไตรเกอร์เหรอวะ
ไม่รู้มึงเหรอมึงบอกไทเกอร์ก็ลงใช่เปล่า <laughs>
อ๋อลงเออลง ลง ลงผิดด่านไอ้เหี้ย
Look for a way down to the garage and see if you
เออลงไปเถอะ
เอาฟาร์มฟาร์มไปก่อนแล้วกัน
can pick up Espinoza's trail. He tends to leave a mess.
ข้างหน้ามึง
เหี้ยลงผิดด่านไอ้สัสมุดรั่วเลย
จบเลย นั่นดิจะรั่วฮะ เสร็จหนึ่ง ปืนแดงที่มันซับมันซับได้มั้งวะเพื่อน สงสัยกูต้องไม่ใช้ปืนแดงอะ
แดงกระบอกไหนอะ
ต้องใช้ปืนพกเอาดีกว่า เดี๋ยวสับ
กูกูใช้ปืนแดงไงคาเมเลียนอะเอาคิ
เออแต่กูไม่เอา จะไม่เล่นปืนคาเมเลียน
มันก็ดีนะ
จะเล่นปืนธรรมดาเนี่ยแหละ อยากได้ปืนซับเลย หมดจังวะ ข้างหน้าเว้ยบานเลยเว้ย ย่อยแดกหมดตังก็ไม่มีใครจะเอาไปขายเอาไปย่อยทิ้งหมดกู อืม เอาแล้ว อืมดูเฉียว โอ้ เอาได้เอาได้ ไปไหนครับเพ่ ไปไหนครับเพ่ เกาะทับมอด
You're near Espinoza's last known position. The shade node should be close.
โคตร โหด ตัวกูโคตรบาง <laughs>
กูก็นึกว่ากูแบบเล่นระดับไอ้เล่นเล่นด่านสไตรเกอร์ไอ้เหี้ยที่ไหนได้
เราจะ
ตัดเหี้ยอะไรมาก็ไม่รู้
จบเลย
ตัดจีนเฉยของสาย skill เฉย
น่าอะไรเดีย ปืนไอ้นั่นกูไปไหนวะ จบเลย อ่ะใส่นี้ไปก่อนแล้วกันเนาะใส่ปืนแดง ปืนซับไป ไม่รู้ว่าติดจะซิวอะไรป่ะนะ ข้างหน้าปึ๊บแน่ อืม โอ้โหเกิน
Immediate medical assistance needed.
เกินไปเปล่า เพื่อนไม่โคตรแรงเลยว่ะ ยิงไม่โดนเว้ยเฮ้ย เพราะว่าตึง เสร็จไป หายแดกไอ้ย่อยแดกหมด วงตะกิว ตัวเรามันขาดอะไรวะ เหมือนขาดความแรงอะเพื่อน
เป็นไงวะ
เหมือนตัวเรามันขาดความแรงอะ
ไม่ขาดความแรงอ่ะกูแรงอยู่แล้ว
ปืนอะเดไม่ได้ปืนแรงๆ ต้องบิ้วนั่นน่ะ เราไม่มีนี่นะ แต้มนะ
โอ้ปืนก็เนี่ยคาเมเลียนไง
Authenticate.
ดูแล้วปืน
ใช่แต้มไอเทดดีอ่ะเราไม่มี
Should be a terminal that'll let you reactivate the node.
เออ ถ้าเรามีนะเมือง ปืนพกว่ะ ย่อยแดกหมด เดี๋ยวตรงนี้แหละ นรกแตกแน่ตรงเนี้ย
Authorization granted. Please stand by.
หมา มา
Intelligent System Analytic Computer reactivated.
ใช่ไหม มี ป่ะ
All Isaac subsystems operational.
That was the last step to getting Isaac fully restored locally.
เขาก็ใส่กระเป๋าแดง กันนะ
But we have a ways to go before we can celebrate.
อืม
And a missing agent to locate.
มันเล่นโล่อ่ะ
Continue your sweep of the complex.
เออ ถ้ามันเล่นโลมันต้องใช้อะ
เดี๋ยวกูจะเล่น cover ยิงไง
Hostile radio intercepted.
Hello? Is this the division? Looking for someone?
เอาวะ ข้างนอกบานเลย
Who is this? How are you on this channel?
Friend of yours gave me a real nice wristwatch. He's right here.
เปิดก่อนละ
Want to talk to him?
แหมเหมาะเหมาะการใช้ป้อมระเบิดมากเลยนะเว้ยเนี่ยนะ
Deal. You back off,
เป็นกลุ่มๆเงี้ย
we'll deliver him unharmed. Mostly.
They'll keep him alive. They aren't stupid. Just find that hyena piece of shit and waste her.
ระวังเพื่อน
แม่งสไนเหี้ย
ใช่เลย ป้อมเปิ่มมาระวังไว้มันมีป้อมอะ โอ้อะไรวะ โอ้เจ๊ เอ้ระวัง sniper ตัวเหลือง
อยู่เห็นอยู่
โอ้ ตายแล้วเพื่อนตายมาได้บอกว่า
Agent down.
เหี้ยเอ
ตัวเหลืองตัวเหลือง้บานเลยเพื่อน
ย ได้ได้คานไปอยู่
เออ มีคนไปชุบละ
กูคานอยู่คานอยู่
ตัวเหลืองมาว่ะ โอ้ โคตรเดือด รถมา โอ้ ตายละ sniper ก็มีโคตรน่ากลัวเลยว่ะ ของเยอะแน่เพื่อนบอกให้ ป้อมโคตรแรงอ่ะ
บิดโคตรเยอะเลยสัตว์
เออ ไม่ค่อย drop เลยเลยนะ อืม มันอยู่ข้างหน้าหมดว่ะ sniper ระวังด้วย แหม อืม ติดทีไปเลย โดนอะไรวะ sniper เหรอ sniper เหรอ sniper เหรออืมอืมอืม หลังมาเพื่อน อะไรวะหมาในเหรอวะ โคตรเยอะ หลบก็ละอืม sniper โอ้โหโคตรเยอะ ในขณะที่เขาวิ่งกันอยู่ ผมก็เก็บของ โคตรแรงเลย ดันดัน อืม พวกนี้มันของจริงเว้ยแฮะ
พวกนี้มันของปืนแรงแรงแรงทั้งนั้น
เออปืนแดงก็เผื่อปืนแดงทั้งนั้นเลยมั้งเนี่ย แต่มันก็ไทยเข้าเป็นร่อนนะ คนนั้นอะ
อืมบิวบิวบิวโล่อะ
เออ เนี่ย ดู
บิวโล่เผา
กล่องแม่ง มันคงใส่เป็นมัน
แต่กูไม่ถนัดว่ะโล่เผากูลองบิวแล้วเมื่อตอน
มันใส่ มันใส่ มันใส่เซตเพาไง เซตไทเกอร์มันใส่ไม่ได้โล่อะฮะ แต่กูก็อยากใส่อะ ก็มีประโยชน์อะ แต่กูก็เปลี่ยนละ
เขาอ่ะ เขาอ่ะ กูลองใส่แล้วกูลองเล่นแล้วเหี้ยเล่นไม่ได้ว่ะไม่ถนัด
เอาอะไรดีวะแท็บไปแล้วกันเล่นแท็บมา หาเล่นอะไรแปลกๆบ้าง ของก็ไม่ค่อยมี อ่ะวงกว้างๆมีอะไรมั่ง หกสิบเจ็ดอ่ะ มีแค่นี้สองลูก ลุยต่อละครับ มือได้เสียงว่าแถวบ้านมีงานบวชอะ <laughs> เปิดเพลงโคตรดัง
บ้านบ้านมึงเหรอ
เออ ไป
บ้านมึงเหรอ
แถวบ้านเนี่ย
ไม่มีนะกูไม่ได้ยินเสียงบ้านบ้านบ้านงานบวชอะไรเลย
แล้ว เปิดเพลงอยู่เนี่ย
ได้ยินแต่เสียงมึงกับเสียงปืนเนี่ย
ตอนนี้ไม่ได้ยินหรอก
ไม่ได้ยิน
เออเวลาเพื่อนดีละ แน่แรงไปเปล่า
Vital signs critical.
โอ้ย เออไปละรถระเบิด ข้างบนด้วยเพื่อน ยิงไม่ทันเพื่อนคนอื่นเลยวะยิงเลยที่ผาย เกินไป บุกยัดบุกยัดหน้าตัวคอม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันต้องเล็งกูด้วยเนี่ย
Detected.
<laughs> โอ้เรามาพึบบอกให้โอ้โหไม่ทันล้มเลย
Agent incapacitated.
แม่งมาพึบเลย <laughs>
กูดึงอยู่ใจเย็นเพื่อน
เออเอออะไรเพื่อน หมอบก่อนละ แม่งแอบอยู่ข้างเสามองเห็น โอ้ โหตอด
มันตึงจัด
หมดแล้วมั้งเนี่ย เก็บของรัวๆเลยโกล ไม่มีอะไรเด็ดเลย
หมดหมด
ไปต่อละ รีต็อกรีต็อก รีต็อกเอากระตุน ย่อ
ของบังมาบานเลย มันไม่มีนี่หรอ รีต็อกเอากล่องเลือดบ้างเหรอวะกล่องเลือดกูเกลี้ยงเลย เนี่ย
Vital signs
ไม่มีเลย
zero.
He didn't have to die here.
เอาแล้วทีมงานคุณภาพออกมาแล้ว อืม อ้าวแต่ว่าตัวไหนมั่ง ยิงยัดยิงยัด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  มีแต่ก่องั้นเลยเว้ย โอ้โห
Vital signs critical.
เกินไปเปล่า เฮ้ย หาอะไรวะเนี่ย อืม นี่ไง รัวๆโอ้ย Sniper เหรอ sniper เหรอ sniper เหรอ โคตรเยอะ อยากให้โดน อืม อืมติดขี้ ปืนมันโคตรแรงเลยพวกนี้
แค่นั้นโคตรโหดเลยนะชุด ชุดแม่งดีจัดเลยนะไอคนนั้นอ่ะ
ที่วิ่งไล่เหรอ
เออดูดิมันวิ่งดันเลยชุดแม่งดีจัดอ่ะ
นี่ไง นี่ไงดีจัด
Agent needs assistance.
กูไม่ทันขาดคำเลยเพื่อน ไปซะแล้ว จบเลย แล้วกูจะไปช่วยมันยังไงวะเนี่ย กูยังคิดถึงการช่วยเหลือไม่ออกเลยเนี่ย ตีไปช่วยมันแล้วกันนะ
เอง
อ้าวเดี๋ยวเหรอ อ้าวเดี๋ยวเหรอ
ช่วยอยู่กูช่วยอยู่เพื่อน
เออ
That bastard can't have gotten far yet.
เอ๊
Go after her.
แจมกูมีประโยชน์ตอนนี้แหละพี่ อืม ไหนวะข้างบนข้างล่างวะ ข้างบนเหรอ หา หาทางไป เนี่ยประตูนี้
มีกล่องกล่องกล่องอันนี้ปะกล่องยาปะ
ไม่เห็นมีหาเลย
เหี้ยมึงมีแต่กล่องกระสุนไม่มีกล่องยา
เออ ยาหมดแล้วเหรอ
อืม
ไหนขอเสื้อหน่อยดิมันชุดอะไรวะ ไอ้นั่นเขาใช้ลูกซองเหรอ ใช้เป่าแดงเว้ย น่าจะเป็น sniper
ด่านนี้อย่างสั้นเลยจบแล้วเนี่ยแป๊บเดียว
เออแต่มึงระวัง sniper มึง มีตัวหนึ่งตัวเหลือง sniper แม่งแรงมาก อืม ปืนโคตรแรงเลยว่ะต้องใส่ต้องหาปืนแดงมาเล่นแล้วมั้งเพื่อน อืมยัด ยัด มันยิงหายหมดเลยว่ะ แรงไปเปล่า บอสจะตายแล้วน่ะ
เอาบอสตายแล้วว่ะไอ้เหี้ยคิดดูเถอะ ตายแล้ว
เออ
ไม่ใช่จะตายตายแล้วบอสอะ
นั่นเลย อะไรวะ มันไล่ไถ่บอสตายเลย ผมไม่เห็นได้ดรอปของแดงที่อะไรเลย
เออแม่งโหดจริง
เนี่ย พอพูดคำว่าโหดทีไรตายทุกที
Agent down.
เนี่ยล้มแล้วของจริง
เฮ้ย วิ่งหลบกันละ
Immediate medical assistance needed.
ขอฮิวก่อนละ
ไปไม่ได้ด้วยตรงนั้นอะ
เออ รถมาด้วยเพื่อนรถระเบิด
จะไปยังไงวะ
นั่นแหละเดี๋ยว มันก็ยังไม่ยอมตายทีนิดเดียวจะตายแล้วข้างบน เอาเฮ้ย โอ้ยค้างหายตอน นี้
Serious trauma detected.
หนึ่ง สอง ช่วยมันก่อนละไปหานอนแอ้งแม้งอยู่ตรงนี้ โอ้โหย
Agent down.
ไม่ทันเพื่อน
คันมาเพื่อนคันมา
ได้อยู่ได้อยู่
คันมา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 
ผมไม่เห็นแม่งด้วยล่ะ
มีสไน
เออเออหมอบอยู่
จะโดนไหมนะกูจะโดนกูจะโดนสไนปะวะ
โอ้ย กูก็เสียวที่กูก็เสียวเลย
เสี่ยวชิบหายเลยอะ
นัดเดียวทับร้องเลยนะมึง อะไรแม่งโหด เรามีหน้าที่ทุบอย่างเดียวเพื่อน โอ้โห หลังก็มาเพื่อน หลังพืบไปเพื่อน แม่งวิ่งแม่งวิ่งอยู่เนี่ย อืม เดินไปไหนเฮ้ยรถระเบิดมาทำหารถระเบิด นี่ไงท็อปไปเลย มีแค่ตะกิว กองย้อยแดก ตรงนี้เพื่อนยิงมาเลย กระเป๋ามันให้ระเบิด
จังวะ
ยางเนี่ย เด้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 
Look,
โอ้เกียร์จน ได้
there was nothing you could have done for Espinoza.
เกียร์
That fucking hyena was toying with
ของมันอะ
มานะ
us. I hope she suffered a bit before you finished her off.
มันจัด มันดิ
Anyway,
ใช่เลย
thanks to you, we're an important step closer to getting the Shade Network back to full strength.
แต้มกู คงกากจัดอะ
You did good.
โห
I'll see you around.
เหี้ย
เอา
damage damage กูเกือบเท่ามันแล้วอะอีกนิดนึงอะ
เออแต่มันยิงแรงจริงนะมันยิงแบบหาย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 มีด้านในอีกเหรอไม่ดอกของแดงเลย
หมดแล้วอันนั้นมันอันนั้นมันข้างนอก
จบเลยของแดงไม่ดับ ภาระจบเกมเฮ้ยมีของดับดูเฮ้ยกระเป๋าน่าสนใจมาก
ไปไปด่าน Striker ดีกว่า
เก็บกระเป๋าไว้ฝากกู ไม่สุดเลย
An agent has left your group.